คลิปนี้จะมาขยายเอวยางยืดออก 3 นิ้วนะคะ นี่เป็นตัวงานที่เราเลาะยางยืดเก่าออกแล้ว ทีนี้เราจะมาดูการคำนวณตัดยางตัดเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้ยางเดิมมาทาบแบบนี้แล้วก็วัดออกไป 3 นิ้วนะคะ จากนั้นหายางที่เราต้องการจะใส่มา สันทบข้างนึงแล้วก็ยืดออกไปข้างนึงแล้วก็วัด ให้ได้ 3 นิ้วที่ลูกค้าต้องการนะคะ ได้เท่าไหร่ แล้วเราลองมาเช็คดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามันจะยื่นออกไปเยอะไหมพอไหมแล้วก็ตัดออกแล้วก็เย็บเป็นวงกลมนะคะ ย้ำหลายๆรอบในการเย็บ ยางจะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ จากนั้นเราจะมาติ๊กไว้4จุดนะคะ สันทบ4รอบ แล้วก็ตัวกางเกงก็จับเป้าหน้าเป้าหลังชนกัน แล้วก็ขีบด้านข้างไว้2ข้างนะคะ แล้วเราก็จะนำไปโพ้งกับจักรโพ้ง แบบนี้ ใช้จุดที่เราจุดดินสอไว้ให้ตรงกับรอยขีบต่างๆนะคะ4จุดให้เท่ากันในขณะเดินจักรนะคะ เราจะต้องดึงยางไปพร้อมกัน ห้ามใบมีดบาดยางเด็ดขาดไม่เช่นนั้นยางจะเสียทันทีนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะนำมาเย็บนะคะ เดินได้ห่างๆปล่อยได้ห่างประมาณ 3-4 เลยนะ แล้วก็มาเย็บทับบนด้ายโพ้ง ดึงผ้าให้ตึงๆ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม เล็กกว่าแล้วก็ความใหญ่เพิ่มขึ้นเป็น3นิ้วแบบนี้แล้วค่ะ